สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา วันนี้เราจะมา react เพลง
เพลง
แต่
ร้องไห้ดังๆของ ALALA ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นวงใหม่เหรอ
ใช่วงใหม่
เกมไม่เคยดูเลย
ปล่อย MV เมื่อ
7 วันที่แล้ว
7 วันที่แล
สัปดาห์ห้นึ่ง
ว
โอเคของค่ายอะไร
ซึ่งเขาก็ react ไปกันหมดแล้ว
เหลือเรา
ใช่ นี่ไม่รู้ว่าอยู่ค่ายอะไรอ่ะ
อ้าวมันคือออฟเออ
Official White Music
อ๋อไวมิวสิกโอเค ไปดูกันเลยค่ะ
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
มีสี่คนใช่ไหม
ใช่
เต้ยหญิง
จนน่าจะไม่ถูกใจ
หน้าเหมือนก้อยเลย
อย่าคิดว่าฉันจะทำตัวฉันเหมือนใคร
จริงเฟียสนะ
ได้นะถ้าเธออยากไป ทำไมต้องพูดซ้ำๆก็แค่หายไป
เออรส ชุดสวยดี
เออ
ตอนนี้เปลี่ยวไปหมดแล้วว่าเธอทำฉันหลงงงงงไปหมดแล้ว
เรียบหรูดูแพง โหกรีดอันนี้คือแบบ ขึ้นมาข้างบนนี่เหรอกรีดตา
ฉันต้องทำเป็นช็อกหรือ
แต่ฉันต้อง
เออ
เปล่าต้องทำเป็นเศร้าจริงๆ
ทำ
มันย่องหมดเลย
Giving no shit you better leave ฉันจะไม่ร้องไห้ให้เธอดูอย่ารู้สึก
ใส่มงกุฎด้วย
เออเลิศ
เสียใจมากมายอยากเสียดายเมื่อขาดเธอ Baby I just wanna cry อยากร้องไห้ดังๆ ไม่รู้จะพูดทำไม
เขาตัดมูดเวอร์
อยากทิ้งก็ไปดี
อันนี้คือฮุก
โอ้ยเพอจัง
ๆขอให้ลืมฉัน
อ๋อฮุกเหรอ
นี่คือฮุกหรือเปล่า
ได้ ถ้าคิดว่ามันง่าย
คุยไม่เคยฟังเลย
no no แต่ก็เอาใจช่วยนะ
นี่ฟังไปรอบนึงนี่ก็หาฮุกไม่เจอเหมือนกัน
ให้เจอคนดีๆเท่าฉันที่เธอเคยมี
ฮุกละ
หรอ
เธอคงหาไม่ได้เพราะฉันนั้นไม่เหมือนใคร
วงเลยเหรอใช่วงใหม่
เคป๊อป
เธอจะอยากจะหาน้ำตาจากฉันก็ไป
เหมือนก้อยมากพูดจริง
กัน Not a chance boy
โอ้ เออเออ
Not a chance boy
โอ้เต้นแหงเวอร์โอ้โห เอาละเอ็นมิกสองไอ้ดอก
ทำไมต้องชอบบอกลา ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดดีกว่า
ทำได้ไหมอะไรเลย
แล้วก็ไม่ต้องกลับมา
วงอะไรก็ไม่รู้
แต่สวย
ถ้าทำไม่ได้ก็แค่เงียบๆดีกว่า
เขาทำแล้วมันสวยไง
หน้าเหมือนอะไรนะหน้าเหมือนคนในยูจีนเลยคนหนึ่งอ่ะ
คนไหนอ่ะ ที่ใครคบ
หรอ
เราเคยคบเราใครที่คบ
น่าจะ ไวโมหรือเปล่า
หรอ
ฉันต้องทำเป็นช็อกหรือเปล่า
ตำนานอูจะไปอู้ดังกะ
เหมือนอยู่นะ
หรือต้องทำเป็นเศร้าจริงๆ Giving no
ตำนานจะไปอู้ดังกันโมคบ
รู้ จัก
shit you better leave ทำเป็นร้องไห้
อินเสิร์ตหน้า
อีเสือหน้าอีโมไปเลย
ให้เธอดูอยากรู้สึกเสียใจมากมายอยากเสียดายมาขาดเธอ
ไม่รู้เน้นไหม
Baby I just wanna cry อยากร้องไห้ดัง
มันบีสวยนะ
สวย
ๆไม่รู้จะพูด
น่าจะเป็นฮุก
ใช่ใช่นี่ว่าฮุกนั่นแหละ
ทำไม
หก
อยากทิ้งก็ไป
ฮุกพอนะนี่ชอบฮุก
อุ้ยสวยจัง
ดีๆ ขอให้ลืมฉันได้ ถ้าคิดว่ามันง่าย no no แต่ก็เอาใจช่วยนะ
หน้าเหมือนใครก็ไม่รู้
ใช่ไหมอ่ะคนเนี้ยเหมือนก้อยก้อยอันนั้นน่ะก้อยที่เป็นแฟน
คุ้นอ่ะ
อุ้ยคนนี้ หน้าเมื่อกี้เหมือนอาอายเลย
คิดออกไหม
ฮะ
ก้อยที่เป็นแฟนอันนั้นน่ะที่มีเออ
อือฮึนิกกี้ นิกกี้
ก้อยนัก
เออนิกกี้
ณฉัตร
กีบอะ
ใช่ใช่
Not a chance. Just do it,
เหมือน CI เลย
boy. Don't talk
เออ
ใช่ไหม
เออ
เหมือน CI เลย เออเลิศเลิศเลิศ
สักรอบไหม
เออ
ได้เราแกะเต้นเลยจบ
Silly boy. Just do it, boy.
เออ
ไม่รู้จะคู่ทำไม
เจอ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 
เหมือน MV เกาหลีเลย
ติดหูอ่ะดนตรีมันติดหูอ่ะ
เนาะ
เจอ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 อะ
แต่ก็เอาใจช่วยนะ
เลิศ
เหมือน CI จริงคนนะ
พีเอล
CI เด็กยุพราช
อ๋อ
เคยมี เธอต้องหาไม่ได้เพราะฉันนั้นไม่เหมือนใคร เธอจะอยากจะหา
แต่หน้าเก๋อะ
น่าเกลียดทุกคนเลย
หน้าเก๋ทุกคนเลยชื่อคนจะพูดเหมือนกัน
Not a chance, boy.
เนี่ยเหมือน CI มากคนเนี้ย
เออ
ใช่หรอ
เออจบแล้วเหรอ เลิศ
ไม่รู้จะคู่ทำไม
อ้าว
เป็นท่อนที่แบบ
ตึง
ติดหูเนาะ
จึงใช่
เนาะ
ท่อนเนี้ย
มันเข้ามาแล้วติดหูดนตรีมันอยู่ที่หูแล้วอ่ะ
ชอบมากเลย
ขอให้ลืมฉันได้ ถ้าคิดว่ามันง่าย no no แต่ก็เอาใจช่วยนะ
มี dance performance ไหม
ไม่มี
ยังไม่ออกเหรอ เขาออกคลิป
อ๋อของ GMM เห
GMM
เอ้าเหรอ
รอ
ใช่ไหม
อ๋อ
นี่ไงไม่ใช่ dance เหรอ อันนี้ไม่ใช่ dance เหรอเปิดดูดิ โปะหมด
อันนี้
ไม่มีนะ
ไม่มี
ก็ตะกี้มันขึ้นอะไรแนะนำ
ยังยังยัง เราเลื่อนไปท้ายคลิปเมื่อกี้ดิ
ไม่มา ลอง ไปคลิปดิ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่คลิปเมื่อกี้เราก็เลื่อนไปตรงท้ายๆอ่ะ แล้วมันจะมีแนะนำขึ้นมาไม่ใช่ไม่ใช่เลื่อนท้ายคลิปแล้วมันจะมีแนะนำขึ้นมา
อ๋อ
มันจะอาจจะมีแบบ
ตกใจ
แต่ท่าก็ดีนะ
แต่ก็
ท่า
เอาใจช่วยนะ
ท่าสวย เพลงมันติดหูมากเลย นั่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น teaser
ไม่ไม่อันนั้นเป็น
อ๋อ
แบ็คไม่งั้นก็เป็นแบบพวก behind the scene
โอ้แสดงว่าเลิศ ใช่นี่สำหรับดูครั้งแรกนี่รู้สึกว่าเพลงมันติดหูมาก
ใช่นี่ชอบ
เพราะอะไรนะอยากรู้
ไม่รู้จะคู่ทำไม
เอออยู่ทำไมเออตื้อดื้อสักอย่างสักอย่างเนี่ย
อืม
อุ้ยติดหูจริงนะ
ใช
มัน่ดนตรีอยู่ที่หู
นี่ว่านี่เป็นยกให้อีกเพลงหนึ่งที่แบบติดหูเหมือนไฮบอยเลย
อืม
จริงจริงเหมือนไฮบอย
อุ้ย feel เหมือนไฮบอย feel คล้ายๆไฮบอยเลยนะเออก็ซ่า
คาซ่า
ใช่เห็นไหมบอกแล้ว
ชุดยีหนึ่ง
เลิศ
จริงแต่คนนั้นเหมือนก้อยแฟนมิกกี้
นี่ชอบท่อนนี้มากเลยอะท่อนที่ลงพื้นอะ
เออ
เอ็นมิกสองอีดอกพอพร้อมเดเวอร์
ปวดเอว ปวดเอวเลย
สุด
เจ็บเอลเตนเลยเนี่ย
อุ้ยขนลุกหนาว
น่าจริง
ปิดไหม
นะคะแล้วก็แบบ
ปิดไหม
การดูครั้งแรกของเรานะคะ
ใช่
ก็สำหรับนี่ชอบ ดี แต่จะเพิ่งขึ้นว่า GMM ใช่ไหมแสดงว่าเป็นของ
ใช่
CMM Grammy ใช่
ค่ายใหญ่
นี่ว่านี่แบบ นี่ชอบมากนะแล้วก็ รอคำมาอีกรอบหนึ่ง
มันเพิ่งคำอ่ะ 7 วัน
ก่อนเนี่ย
อันนี้
โปรดิว by URBOYTJ
อันนี้อันนี้ อันนี้ออดิชั่นอันนี้ออดิชั่นว่ะอัน
อ๋อทีเจเป็นคนแต่ง
ใช่
นี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร debut
เดบิวต์อ๋อเดบิวต์
debut
โอเคค่ะก็
รอ comeback
จบไปแล้วนะคะสำหรับการดูแอคของเราในวันนี้
ใช่
ก็อย่าลืมกด
ไลค์
แชร์
subscribe แล้วก็กด
กระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะคะ
นะคะ เอาสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปเข้าไปเข้าไปเข้า เอามุมไหน